โอเคค่ะ พามาดูเซตนี้นะคะ ในราคา 18,000 บาทนะคะ เป็นเครื่องคูโบต้า ET 95 พร้อมกับโครงนะคะ สำหรับใครที่ สนใจในราคา 18,000 บาทนะคะ ก็โอนะ
18,000นี่ใช้ได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้ว โอ้ รอให้ดูตอนจบอย่างเดียว เรียกโครงอะไร ช้างสยาม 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 คนใช้คูโบต้า
โอเคค่ะ ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวจะปักพิกัดร้านให้ไว้นะคะ พร้อมกับเบอร์โทรไว้นะคะ โอเค ถ้าใครสนใจมันเป็นทางไหนนะ
มาลองให้แกดู
ถนนนี่ถนนอย่างนะจ๊ะ
สาย ขอนแก่นขอนแก่นโพนทอง
ขอนแก่นโพนทอง
เอ้า
โอ้
เสียงเพราะขนาดนี้ใครไม่เอาก็บ้าแล้ว
เออ
ขอนแก่นโพนทอง
<laughs>
ขอนแก่นอำนาจเจริญ
ขอนแก่นอำนาจเจริญขอนแก่นโพนทองนะ ถ้าใครจะมานะคะ ตั้งอยู่ตำบลหนองแปนอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ร้านไชยพรการค้า
ลงยัง เอาติดตัวนี้
โอเค
18,000ใช้งานได้เลย